คิดยังไงเมื่อเจอสินค้ามีตำหนิ เราไม่รับ แต่กลับโดนพนักงานเขียนใส่ใบส่งของว่า ‘งี่เง่ามาก’ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ myEventDiary168 วันนี้เราจะพาไปเจอกับเคสจริงที่เกิดขึ้นกับลูกค้าคนหนึ่งของแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ชื่อดัง ลูกค้าคนนี้ซื้อของมา แต่พอของมาส่งกลับพบว่ามีตำหนิหนึ่งตัว เธอก็เลยตัดสินใจให้พนักงานเอากลับไปทั้งสองตัว เพราะกลัวว่าสีของล็อตใหม่จะไม่เหมือนกัน แล้วให้มาส่งตัวใหม่อีกครั้งแทน เรื่องน่าจะจบแค่นั้นใช่ไหม แต่ไม่ค่ะ สิ่งที่ไม่คาดคิดคือใบส่งของกลับมีข้อความแนบที่เขียนว่า เนื่องจากสินค้ามีตำหนิ ลูกค้าเปลี่ยนใหม่ทั้งสองตัว ลอคอละเอียดมาก หาเรื่องไม่รับของ งี่เง่ามาก แบบนี้คืออะไรคะ ประชด ตัดพ้อ หรือเขียนแซะลูกค้าแบบตรงๆ ล่าสุดทางแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ชื่อดังได้ออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 โดยระบุว่ามีการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรและการบริหาร รวมถึงยอมรับเหตุการณ์ครั้งนี้ พร้อมตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น และจะอบรมพนักงานจาก outsource ให้มีมาตรฐานการสื่อสารมากขึ้น แต่หลายคนมีคำถามว่าคำว่า outsource ใช่คำตอบของปัญหานี้หรือเปล่า เพราะสุดท้ายแล้ว ลูกค้าไม่ได้ซื้อกับ outsource แต่ซื้อกับแบรนด์ที่ไว้ใจ แล้วทุกคนล่ะคะ เคยเจอประสบการณ์แบบนี้ไหม โดนพูดจาไม่ดีจากคนที่ควรให้บริการอย่างมืออาชีพ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า